ใช่คุยดูอย่างเงี้ยครับ
มันก็จะ ต้นหนึ่งออกเฉลี่ยกี่หน่อ
โอ้โห
หรือว่าแล้วแต่แล้วแต่ความสมบูรณ์ของมัน
มันมันออก ใช่แล้วแต่ความสมบูรณ์ครับมันก็จะออกเรื่อยๆครับบางต้นก็มีที่ผมเห็นในรูปที่เขาลงกันนะยี่สิบฝาหนอก็มีสิบฝาหนอก็มี
อ
สิบฝาคือืแบบมีเยอะแยะเลยแบบแต่ต้นเขาจะสูงใหญ่กว่านี้นะ
ม
ครับ
อันนี้ก็จัดอยู่ในตระกูลปลงนะมันคล้ายๆปลง
ใช่ครับเป็นปงชนิดหนึ่งครับแต่อยู่ในตระกูลเอนเซฟาลาโตส
อืม
ครับ
เอาครับโดยสรุปครับ ยังไงผมก็ไม่ซื้อ
<laughs> ต้นนู้นก็มีมีหน่อเหมือนกัน
อ่าต้นนั้นมีหน่อเออใช่ใช่
ครับแต่แต่ต้นนั้นอ่ะ แต่ต้นเนี้ยหน่อหน่อเห็นมีแค่ใบเดียวแต่หน่อใหญ่กว่าหน่อต้นนู้นนะครับ ต้นเนี้ยหน่อใหญ่ไปอีกประมาณสักสองมิล
อืม อืมพี่อย่าพูดเรื่องราคาเยอะเดี๋ยวภรรยาได้ยิน
ครับ
นะ เป็นไงครับถ้าต้นนี้จะขายทั้งต้นนี้เท่าไหร่
<laughs> เกินสามแสนครับ
เกินสามแสนครับผม ผมไม่ซื้ออีกเช่นเดิมครับ ไม่มีทาง
เพราะตอนนี้ก็มีหลายหน่อ ครับ
แต่คุ้มนะได้ได้หลายหน่อเลยนะ
คุ้มครับ ใช่ครับ
ขายบ้านมาซื้อดีกว่า
อะไรเงี้ยเป็นของผมหน่อแล้ว
โอเคครับ